ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำข่าววันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายนครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านโค้ชมาโน่ โพลกิ้งออกมายืนยันอย่างชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้ยังไม่เลือกใครว่าจะเป็นกัปตันทีมในการบู๊ศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง แต่ขอเวลาไม่เกินสามวันครับก่อนการแข่งขันจะรู้อย่างแน่นอนแหละครับในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับได้ออกมาสัมภาษณ์ผ่านล่ามก่อนนำทัพช้างศึกเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เป็นเชียบเลยครับเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด รอบรองชนะเลิศที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียทีมอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้แหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชวัย สี่สิบหก ปีครับได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดเลยครับว่าหลังจากเดินทางไปถึงก็คงจะต้องเช็คสภาพร่างกายของนักเตะเพราะว่าบางคนครับเพิ่งที่จะลงเกมลีกไปเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาก็จะดูเลยครับว่าใครพร้อมบ้างเมื่อทุกคนพร้อมครับก็จะมาคุยแนวทางการเล่นกับมาเลเซียครั้งในขณะที่ตำแหน่งกัปตันทีมยังไม่ได้คุยกันน่าจะมีการเลือกอีกครั้งใน สองถึงสาม วันนี้แหละครับโดยทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวครับได้ถามถึงประเด็นที่มาโน่เคยเป็นผู้ช่วยของทางด้านวิชฟิตเชเฟอร์ครับในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ สี่สิบสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจัดที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นกันครับแต่คราวนี้มาเป็นในฐานะผู้นำผู้สอนโดยเฮดโค้ชของทีมชาติไทยครับอย่างมาโน่ โพลกิ้งก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและหวังนะครับว่าคราวนี้จะทำผลงานได้ดีกว่าครั้งก่อนคว้าแชมป์ไม่ได้เพราะตอนนี้ครับเรามีทีมที่แข็งแกร่งผสมผสานทั้งผู้เล่นที่มีประสบการณ์และผู้เล่นดาวรุ่งในทีมหวังว่าจะพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ในครั้งนี้แหละครับและในส่วนของทางด้านสารัชอยู่เย็นครับก็น่าเสียดายครับที่ทางด้านสารัชแต่คิดว่าน่าจะไม่ส่งผลกระทบกับทีมมากนักเพราะตัวของทางด้านสุบัญญาเองครับก็ทำผลงานกับทางชลบุรีได้ดีและเป็นผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขแปดที่ดีมากๆและจะช่วยทีมได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเราไปก่อนการเวลากันหน่อยครับกับรายการของทางด้านอาเซียนครับ สองพันยี่สิบสอง ครับโดยล่าสุดกับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งเตรียมที่จะเรียกตัวทางด้านสรวัตรเดชมิตรลุยอาเซียนครับ สองพันยี่สิบสอง รายการที่จะถึงนี้นี่เองแหละครับ อย่างไรก็ตามครับหลังจากการไปค้าแข้งในลีกมาเลเซียกับรองแชมป์ของทางด้านเอ็มลีกอย่างทางด้านทีมเคดาดารุนอามาต เอฟซี ด้วยสัญญายืมตัวจากแบงคอกยูไนเต็ดหกเดือนสำหรับทางด้านเจ้าแคมป์สรวัตรเดชมิตรซึ่งเขาเองครับก็กำลังได้รับการจับตามองจากทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการบรรจุชื่อไปป้องกันแชมป์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนภายใต้การแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup สองพัน ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับซึ่งทัพช้างศึกครับก็เคยคว้าแชมป์มาครองได้มากที่สุดถึงหกสมัยจากการแข่งขันทั้งหมด สิบสาม ครั้งและในการป้องกันแชมป์ปีนี้ครับจะไม่มีทางด้านเจ้าเจชนาธิปสงกระสินที่อาจจะไม่ได้มาเล่นเพราะเขาเองครับก็อยากให้คนอื่นได้มาเล่นบ้างครับทำให้ชื่อของทางด้านสรรวัชญ์ เดชมิตรอยู่ในลิสต์รายชื่อของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งที่เคยร่วมงานกันมาหลายปีสมัยที่ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับเคยคุมทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับและสำหรับผลงานของทางด้านเจ้าแคมป์สรรวัชญ์ เดชมิตรครับได้ออกมาให้กับทางด้านเคดาดารุมอามาด เอฟ ซี ครับได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการพาทีมทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของทางด้าน เอ เอฟ ซี ครับ สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าจะแพ้ทางด้าน พี เอส เอ็ม มาคาซาของอินโดนีเซีย สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเขาเองครับก็เป็นแกนหลักที่ทีมขาดไม่ได้นับเวลานี้แถมนัดล่าสุดครับยังช่วยรองแชมป์เก่าของทางด้านเอ็มบริกเปิดบ้านชนะทางด้านเซงงอไปถึงสามประตูต่อหนึ่งอีกด้วยเลยครับและสำหรับทีมชาติไทยครับในรายการของทางด้านอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ครับสำหรับทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่ม เอ รวมกับฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย กัมพูชา บรูไน หรือติมอร์เลสเต ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มครับไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศออกมาเป็นเชียบเลยครับโดยรอบแบ่งกลุ่มได้กลับไปใช้กฎแบบเดิมก็คือระบบเย้าเยือนไม่มีชาติเจ้าภาพแต่ละทีมครับจะต้องไปเล่นเป็นทีมเยือนสองนัดและทีมเหย้าสองนัดในขณะที่รอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศครับก็จะเตะแบบเย้าเยือนรอบละสองนัดเช่นเดียวกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมกันหน่อยครับกับความรู้สึกหลังคัมแบ็กทีมชาติหนึ่งปีเกือบสามเดือนและออกมายอมรับเลยครับหวังที่จะช่วยช้างศึกพาคว้าแชมป์บอลคิงคัพให้ได้เลยครับโดยล่าสุดครับกองกลางวัยสามสิบสี่ปีครับได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกเลยครับหลังได้กลับมาติดทีมชาติไทยครั้งเตรียมที่จะแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่สี่สิบแปดที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้ากันยายนนี้เลยครับโดยล่าสุดเลยครับเจ้าโน้ตครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าดีใจมากๆครับเพราะนี่คือเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก่อนเปิดฤดูกาลว่าผมอยากที่จะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งดังนั้นครับจึงดีใจที่ผลงานทีมดีขึ้นและผลงานส่วนตัวก็ดีด้วยครับและเป้าหมายครั้งนี้ครับก็ถ้ามีโอกาสลงสนามครับก็หวังว่าจะช่วยทีมชาติไทยให้อย่างเต็มที่แน่นอนและอยากที่จะประสบความสำเร็จกับถ้วยอันทรงเกียรติยศรายการนี้ด้วยการคว้าแชมป์ให้ได้ฝากแฟนบอลครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเราและร่วมกันช่วยเชียร์ทีมชาติไทยของพวกเรากันด้วยนะครับผมและเพื่อนๆทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับและสำหรับทางด้านเจ้าโน้ตจักรพันธ์แก้วพรหมครับเคยติดทีมชาติไทยหนล่าสุดในยุคของทางด้านอากิระนิชิโนะโดยเกมสุดท้ายครับที่ลงเล่นในสีเสื้อของทัพช้างศึกเป็นเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเกมที่ทีมชาติไทยครับแพ้ทีมชาติมาเลเซีย หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองโดยเจ้าโน้ตครับลงสนามในฐานะตัวสำรองแทนที่ของทางด้านธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ของเกมนั่นเองแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราขอพาทุกท่านมาปิดท้ายกันที่สถิติของทางด้านเควิน ดีรมรัมย์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านเว็บไซต์ของบอลไทย ดอทคอม ครับได้ออกมาเปิดสถิติของทางด้านเควิน ดีรมรัมย์ครับเบคตัวลุยของการท่าเรือ เอฟซีหลังคัมแบ็กกลับมาลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีในรอบเกือบ หก เดือนและเกมที่แบ่งแต้มพญาไก่ชนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับโดยเกมนัดล่าสุดครับของทางด้านเควินครับที่ลงเล่นในกับการท่าเรือ เอฟซีครบทั้ง เก้าสิบ นาทีต้องย้อนไปในนัดที่เปิดลังเอาชนะสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ สามประตูต่อสองในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาและล่าสุดครับในเกมศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่หกครับเบคจอมลุยของการท่าเรือ เอฟซีก็ได้กลับมาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีครั้งในเกมที่ทีมเสมอกับพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ เอฟซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในเกมดังกล่าวครับที่ทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับได้เสมอกับพญาไก่ชนศูนย์ประตูต่อศูนย์ทางด้านเควิน ดีรมรัมย์ครับมีสถิติส่วนตัวในการกลับมาลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีครั้งโดยสถิติก็มีดังนี้เลยครับมีส่วนกับพาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเป็นอันดับที่สองของทีมอันดับที่หนึ่งครับก็คือสร้างโอกาส หกสิบเจ็ด ครั้งครับได้สัมผัสบอลเป็นอันดับที่สองของทีมสัมผัสบอลไป สี่สิบสาม ครั้งครับเป็นอันดับที่สองของทีมเปิดบอลเจ็ดครั้งเป็นอันดับที่สองของทีมตัดบอลไปสามครั้งครับเป็นอันดับที่สองของทีมและแท็กเกิลชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสองครั้งแหละครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในส่วนของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับนัดที่สี่นัดตกค้างครับของสโมสรการท่าเรือ เอฟซีเตรียมที่จะออกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟซีในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนณสนามบุญญจินดาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ